กราบสวัสดีเพื่อนๆ FC อีกครั้งครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วฮะและผมก็ไม่ได้มา ธรรมดาด้วย เพราะว่าวันนี้ผมมี Isuzu Adventure ตัวสุดท้ายและท้ายสุดนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นแบบ ไฟข้าวหลามตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ และที่สำคัญที่สุดตัวนี้โฉมสุดท้ายและท้ายสุดรถมือเดียว ทะเบียนนะครับสวยๆเลย 90 50 นะฮะด้านหน้าที่เห็นนี่ก็จะเป็นช่องแอร์แบบกลมเรียบร้อยแล้วนะครับบ่งบอกได้เลยว่าตัวสุดท้ายแล้วเกียร์ธรรมดานะครับ ขับทั้ง 2 และขับทั้ง 4 เลย โอ้โห มันแน่นอนนี่ครับ เห็นชัดเจน แล้วผมพามาดูภายในตัวรถก่อนนะครับ ทุกอย่างภายในรถเนี่ย ใช้งานได้หมดเลยนะครับดูไฟด้านข้างเป็น LED แล้วครับผมเรียบร้อยฝั่งนี้ติดไหม เรียบร้อยนะครับ ดูดิครับเป็น LED แล้วนะครับ แล้วก็ ไฟด้านข้างนะครับ ไฟหรี่เห็นไหมครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ผมจะต้องบอกก่อนว่ามีไฟหรี่ให้นะครับ เหมือนนั่งอยู่ในเครื่องบินเลยนะฮะดูเห็นไหมครับ ชัดเจนเลย อันนี้เป็นที่เก็บเครื่องมืออยู่ตรงนี้นะ แล้วผมจะพามาดูนะครับ เบาะหนังนะครับ ข้างหน้า ใหม่กริบ ด้านกลางใหม่กริบอันนี้ผมอยู่ตรงเบาะนั่งคนกลางบ้างแล้วนะครับ วันนี้ไม่ได้นั่งท้ายสุดแล้วแล้วจะให้ดูเบาะตอนหลังนะครับ ดูเบาะตอนหลังเห็นไหมครับว่าสะอาดมากนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญที่สุดมันแยกซ้ายแยกขวาได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีรอยแยก ให้สองช่องเลยแล้วดูดิลูกท่านหลานเธอไปเที่ยวนะครับ เดินทางไปเหนือขึ้นใต้นะครับ สบายสบายและแอร์ด้านข้างครับนี่ พร้อมช่องนะครับ ช่องแช่เย็นนะครับ นี่เลยนะครับ เห็นชัดเจนแอร์ดังนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย เย็นนะเนี่ยครับได้ยินไหมครับ เย็นแน่นอนครับ ฟันเสาธงให้เลย ตอนนี้ผมอยู่บนรถนะ เป็นผู้โดยสารอยู่นะครับ ตอนนี้ขอปิดก่อน เพราะว่าแอร์เฉพาะจากด้านหน้ามาก็เย็นฉ่ำแล้วนะครับ แล้วผมให้ดูครับเบาะด้านหลังนี่ครับ สะอาดมากและกว้างมากนะครับแล้วเบาะด้านกลางนี่นะครับ พับได้นะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ และด้านหลังเนี่ยก็ปรับได้จน สูง45 องศาเลยนะครับ ผมบอกให้เลย แล้วดูดิแยกให้ด้วยนะครับ ดูภายในดิ สะอาดไหมครับ สะอาดกิ๊บไฟเป็นไงครับ ติดหมดเลยนี่ผมให้ดู อันนี้ตัวสุดท้ายและท้ายสุดนะครับ พร้อมจอกลางนะ นี่นะครับผม นี่ครับ ปิดก่อนนะครับ ปิดได้ไหมเรียบร้อยปิดแล้วนะครับ ผมแล้วดูไฟ LED ครับ และที่สำคัญที่สุดที่นั่งมานะ ผมรู้สึกว่าคันนี้ช่วงล่างเขาโคตรนุ่มเลย นุ่มมากนุ่มมาก พร้อมคู่มือนะ นี่แหละครับ คู่มือการใช้งานนะครับ ผม ตัวนี้เป็นเครื่อง 3.0 i-TEC แล้วนะครับผม แล้วก็ดูเล่มทะเบียนนะฮะ ให้ดูเล่มทะเบียนก่อน ก่อนจะถึงจุดหมายจะลงไปดูข้างนอกกันอีกที ช้างยักษ์ 90 50 นะครับ ทะเบียนสวยๆให้ไปเลย รถมือเดียวนะ ให้ดูก่อนนะมือเดียวไหมครับ ชัดเจนนะครับ ปี 2007 นะครับ ลำดับที่ 1 ครับ บริษัทไทยพาณิชย์นะครับ เป็นชื่อของเจ้าของผู้หญิงนะครับ ผมให้ดูอีกทีนะครับ นะครับ มือเดียวไหมครับ หมดแล้วไม่มีแล้ว ใครที่มาซื้อนี่เป็นมือที่2นะครับ คุณได้รถมือเดียวไปเลย จริง ๆ เลยนะครับ เล่มเดิมไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น แล้วภายในรถนะ ผมบอกว่า สะอาดมากแล้วนั่งนุ่มมากเลยอ่ะคันนี้นุ่ม อันนี้ผมไม่ได้อวยนะรถมันนั่งมาแล้วมันรู้สึก เวลาเขาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแรงๆมันนุ่มอ่ะมันมีความรู้สึกแบบหนึบมากเลยแล้วดูด้านข้างนี่ครับ เห็นไหมครับอันนี้ผมนั่งอยู่มุมนี้นะ ผมให้ดูแล้วเท้าแขนกลาง นี่ครับสะอาดไหมครับ ต้องบอกก่อนนะเบาะชุดหน้าชุดกลางเนี่ย ทางเจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนมาใหม่หมดเลยนะครับ มีด้านหลังนะครับ เห็นไหมดูกลมกลืนหมดเลยเพราะว่าด้านหลังแค่ทำความสะอาดอย่างเดียวเลย สะอาดจริงๆนะครับผม ถึงเป้าหมายเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบๆคันว่าเป็นแบบไหน เห็นไฟหรี่ไหมครับนี่ครับใต้นี้ก็มีไฟหรี่สวยอะผมบอกให้เลยอะ เหมือนแบบนั่งอยู่แบบ จะพูดว่าไงดีอะเหมือนดาวไลท์ในรถอะ <laughs> นี่ครับสวยนะผมอาจจะถ่ายมึนๆหน่อยนะครับ ตอนนี้ ให้ชมความสวยของรถไปก่อนภายใน เบาะหนัง ลายไม้ครบนะครับ ไฟครบ นี่เป็นไงครับถึงเป้าหมายแล้ว ดูครับดูสวยไหมครับ สวยเนี่ยชัดเลยไหมครับนี่ เหมือนแบบอยู่ในบ้านเลยเอางี้ดีกว่ามีไฟให้ครบเลย ชัดเลยดูครับ สบายแล้วดูเท้าแขนนี่ เวลาคุณจะเดินทางไปเที่ยวนะครับ วางแก้วตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวผมขออนุญาตลงนะฮะนี่ครับผมให้ดูอีกทีนะครับ จากด้านหน้าสู่ด้านหลัง สวยจริง แล้วอีกอย่างนึงดูดิแอร์ด้านหลังครับเย็นสบายมากเลยผมลงละ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆคันอีกที สติกเกอร์ยังอยู่เอางี้ดีกว่าครับทุกคน สติกเกอร์ยังอยู่อ่ะจากป้ายแดงอ่ะ สวยจัดสวยจริงเลยครับคันนี้ไม่ต้องอิงนิยายอะไรทั้งสิ้นเลยครับดูดิครับบ่งบอกเลยครับว่าปรับได้ระดับไหนเห็นไหมครับ ผมปรับไม่ค่อยเป็นหรอก <laughs> แต่ที่เรารู้คือรถมันเดิมอ่ะเดิมเลยดูดิครับ สวยมากผมบอกให้ สวยจริงๆสวยจัดๆเลยดูครับไฟส่องนี่ครับครบหมดเลย อ่ะ ผมขอกราบสวัสดีอีกทีอย่างเป็นทางการนะครับคันนี้นะครับตั้งใจทำคลิปให้เต็มร้อยเลยเพราะว่ารถมันสวยมากมันขายตัวมันเองแน่นอนนะครับ กับ Isuzu Adventure โฉมสุดท้ายแล้วนะครับผมโฉมสุดท้ายแล้วท้ายสุดนะครับดูหน้ามันครับเป็นข้าวหลามตัดเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ แล้วไฟหน้าเป็น โปรเจคเตอร์เป็นลูกแก้วให้แล้วเห็นไหมครับแล้วดูครับมีไฟตัดหมอกให้ด้วย สีดำ two-tone แบบนี้เลยนะครับพร้อมชุดแต่งนะครับผมด้านข้างนะครับมาแบบนี้เลยไฟเลี้ยวที่กระจกนะครับผมเห็นชัดเจนเลยนะครับ นี่ครับ Adventure Elegant 2 นะครับ 2 หมายความว่าโฉมสุดท้ายและท้ายสุด ล้อแม็กเดิมโอ้ยยางมากับมิชลินด้วยมิชลินนะครับผม มิชลินเลยนะครับ245นะครับผมทับ70 R 16 นิ้วนะครับ โอ้โห เครื่องเดินนิ่มมาก เดินนิ่มจริงๆ โอ้โห คันนี้เครื่องเงียบมากเลย i-TEC แล้วนะ ผมบอกให้เลยแล้วดูดิ ช้างยักษ์90 50 ทะเบียนสวยๆเลยนะครับ ผมบอกก่อนเลยนะ คลิปนี้ผมจะไม่พูดอะไรเยอะมากดีกว่า เพราะว่ารถสวยเลยอะรถสวยขายตัวมันเองเลยดีกว่า แล้วมันนานๆจะมีหลุดมาคันนะครับ กับ Adventure โฉมสุดท้ายโฉมนี้ โอ้โห แล้วดูดิแม่ง หล่อแบบไม่ต้องแต่งเติมเลยเอางี้ดีกว่า สตาร์ทเครื่องมามันเสียงมันนุ่มอะนุ่มจริงเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้หน่อยดีกว่า ผมอยากฟังเครื่องมันเสนาะหูมากคันนี้ทำไมมันได้นิ่มนวลอะไรขนาดนี้ เปิดไฟขอทางให้หน่อยไฟขอทาง เห็นไหมครับ ใช้งานได้ปกติแล้วเป็นหลอด LED ชัดนะ ชัดเลย รบกวนขอดูห้องเครื่องหน่อยครับ มันทำไมเสียงมันนุ่มขนาดนี้ชุดบันไดข้างครบนะ โอ้รถมันเรียบร้อยจริง ผมพาดูก่อนเลยนะครับเนี่ยบอกให้เลยนะครับ ไม่ได้สอนนะอีซูซุมอเตอร์ประเทศไทยเพจครบนะครับ เดิมเลย ขอดูน้ำมันเครื่องหน่อยครับ ชักให้ดูหน่อยดิมันไอไหม โอ้โห
มีนิดหน่อย
แทบจะไม่เห็นเลยครับตัวนี้นะครับ
ธรรมดา
นิดนึงจริงๆ แทบจะไม่เห็นเลยปิดเลยครับ ได้ยินเสียงเครื่องไหมครับทุกคน ได้ยินไหมครับ มันนุ่มนะ มันไม่กาวเลยอะตัวเนี้ยเครื่องตัวเนี้ยเงียบมาก ชัดเจนนะครับ 3.0 i-TEC นะครับผม DDI แล้วนะครับ ดีเซลเทอร์โบนะครับ ดูเห็นไหมครับ เดิมเลยครับ โอ้โห ทะเบียนยังป้ายทะเบียนนี่เดิมมาจากป้ายแดงเลย ช้างยักษ์90 50 สวยๆแบบนี้เลย แล้วดูดิ โอ้โห เสียงเครื่องนิ่มมาก แต่ผมพามาดูด้านข้างก่อน เห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับ 4WD นะครับ สติ๊กเกอร์นี่มาจากศูนย์เลย แล้วดูเบาะครับ ที่ผมบอกมาสะอาดไหมครับ เจ้าของเก่าเขาไปทำมาใหม่หมดเลยนะครับ เนี่ยดูดิแล้วดูครับปรับระดับได้ลึกมาก แล้วดูครับแผ่นพื้นพรมนะครับ ตรงรุ่นครับ ตรงสติ๊กเกอร์ที่ติดมาจากป้ายแดงแบบนี้เลย ส่วนมากนะครับ ส่วนมากจะไม่ค่อยได้อยู่ให้เห็นเลยนะครับ Adventure Elegant นะครับ 2 นะครับ แล้วดูดิครับ โคตรสะอาดเลยครับ ผมรื้อให้ดูหมดแบบนี้เลย แล้วดูไฟส่องด้านข้างครับ นู่นครับ ไฟส่องด้านข้างนะครับ ทั้งซ้ายและขวาครับ สวยมาก ตอนนี้พระพิรุณกำลังจะลงแล้วนะครับ ผมขออนุญาต อ่ะ เก็บไว้ก่อนเลยครับ โอเคเดี๋ยวผมพาดูรอบๆคันก่อนเลยนะครับ นี่ครับ เบาะนั่งกลางพับนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาต ให้เขาพับให้ดูนิดนึงอ่ะครับ เปิดให้ดูนิดนึงครับ ล้อแม็กจากศูนย์มาแบบนี้เลย ให้ดูนะครับ นี่ครับผมเบาะยกได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ ตัวนี้ตัวพิเศษแล้วครับ ตัวสุดท้ายแล้วครับ ยกให้ดูหน่อยครับ โอเคครับ ชัดไหมครับ นี่ครับ โอ้โห ชัดไหมชัดมาก แบบนี้นะครับ แบบที่บอกตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายหน้าข้าวหลามตัดแล้วดูพื้นข้างหลังครับ ด้านหลังนี่ครับ ผมรื้อให้ดูเลยอะชัดไหมครับ จะได้หายคลายสงสัยนะครับ ดูดิครับ สะอาดไหมครับ พื้นพรมมาจากศูนย์ป้ายแดงแบบนี้นะครับ เอาลงเลยครับ ฝนชักลงเม็ดแล้วครับ ผมขอทำคลิปเร็วนิดนึงอ่ะ นะครับ ผม โอเค ปิดเลยครับ เปิดท้ายด้วยนะครับ ให้ดูล้อแม็กครับมาพร้อมยางมิชลินเลยช่วงล่างดีมาก แล้วดูดิครับเปิดท้ายหน่อยครับแล้วดูครับดูนี่ครับ กันโคลนมันยังเป็นของจากศูนย์มาเลยครับชัดเจนมากเลยครับ ขอดูด้านหลังนิดนึงครับ โอ้โห สวยมากเลยนะครับด้านหลังจะบอกว่าเบาะมันเป็นแยกครับพับให้ดูหน่อยครับ ผมให้ดูนะครับว่าพับแบบไหน เป็นไงครับ
อันนี้เอาลงไปได้
ดันลงไปได้นะครับ ดันลงไปครับ โอ้โห เป็นยังไงครับลึกไหมครับ กว้างไหมครับคุณวางสัมภาระตรงนี้ได้เลยค้าขาย
เครื่องมือ
นะครับมีกล่องมีอะไรนะครับวางตรงนี้เลยเวลาไปค้าขายเครื่องมืออยู่ตรงนี้นะครับชัดเจนนะครับสำคัญนะอุปกรณ์เครื่องมือครับตรงนี้อะไรครับเปิดดูหน่อยได้ไหมครับ
สวิตช์แอร์
อ๋อสวิตช์แอร์ใช่ไหมครับ service แอร์นะครับตรงนี้จะเป็นแบบไหนครับ อ๋อกล่องควบคุมอยู่ตรงนี้เองครับ service แอร์อยู่ตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวขอดูด้านท้ายทีครับอย่าเพิ่งเอาลงครับ นี่ครับเห็นไฟไหมครับติดหมดทุกดวงนะครับเป็น LED หมดมีเฉพาะคู่หน้านะครับเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับผมแล้วผมจะบอกว่านะครับ ด้านข้างนี่แอร์เย็นฉ่ำพร้อมที่ เก็บของไว้สมมติแช่เย็นได้เลยแล้วดูเบาะครับพับได้ลึกอีกอย่างนึงเวลาคุณขายของเล็กๆน้อยๆนะครับสามารถวางกล่องเสื้อผ้านะครับที่เอาไปขายนะครับไว้ตรงนี้ได้เลยรบกวนดึงเบาะลงนิดนึงครับ ลึกมากนะผมบอกให้เลยนะ ใครหาตัวนี้อยู่แล้วดูดิดูเบาะนี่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 เดี๋ยวมันแยกแบบนี้มันแยกแบบนี้เห็นไหมครับ มันแยกได้ แยกได้แล้วปรับได้45องศาเลยครับ นี่ไงครับคุณนั่งสบายๆเลยครับ ที่สุดของที่สุดแล้วครับตัวสุดท้ายแล้ว ปิดเลยครับ นี่ไงครับคุณอาจจะแปลกตาหน่อยใช่ไหมครับไฟท้ายตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับของ Adventure นะครับใครที่หาตัวนี้อยู่หรือว่าอยากสะสมอยู่นะผมบอกให้เลย สวยมาก หายากแล้วผมบอกให้เลยดูดิแล้วทรงมันแบบสวยๆพร้อมแหลกหลังคานะครับสัมภาระนี่เยอะๆนี่วางด้านบนได้เลยนะครับรบกวนปิดด้านท้ายหน่อยครับ โอ้ไฟท้ายมันสวยนะเชนนะเชนมากเลยดูดิ เหมือนแว่นตาเลแบนเลยผมมองเป็นแบบนี้นะ เสียงเครื่องมันนิ่มจัดเลยอะคันนี้ผมบอกให้เลย นี่มาเดิมแบบนี้เลยนะสีสันผมตีไป 90% เลยนะครับคันนี้เดี๋ยวจะขัดสีให้อีกทีนึงนะครับเพราะรถนะครับ เพิ่งมาสภาพแบบนี้เลยครับแค่ล้างทำความสะอาด โดยรวมแค่นั้นเอง ผมจะพาไปดูนะครับอีกทีนึงนะครับ นี่ครับความสวยของมันนะครับไม่ต้องเอ่ยเลยครับไม่ต้องสืบเลยครับฝาครอบนะครับ เป็นกันโคลนนะครับ ดูดิจากป้ายแดงยังอยู่แบบนี้ชัดไหมครับทุกคน ผมทำคลิปให้ละเอียดเลย แล้วดูด้านในอีกทีนะครับพื้นพรมนะครับคำว่า Adventure Elegant นี่ยังอยู่มาแบบนี้หมดเลยดูดิครับได้ความสดขนาดไหนรถ มันขายตัวมันเองนะครับแล้วดูครับเบาะกลางกว้างมากเลยนะครับมาดูภายในสะอาดมากเลยครับผม ปี 2007 ผมให้ดูไปแล้วนะมือเดียวเลยโอเคครับ กุญแจนะครับผมเป็นรีโมทให้แล้วนะครับผม2ชุดนะครับ2ชุดเลย แล้วก็การโลดแล่นนะครับโลดแล่นไปแล้วอยู่ที่ 250,000 กิโลนะครับผมฮะแล้วดูเรือนไมล์ครับ หน้าจอสวยๆแบบนี้เลยนะครับ วิทยุนะครับเป็น CD MP3 แล้วช่องแอร์เป็นแบบกลมแล้วนะครับ
เสียบแฟลชไดรฟ์ได้
ช่องกลมแล้วนะครับผมฮะแล้วตัวนี้นะครับต่อแบบเสียบแฟลชไดรฟ์ได้แล้วนะครับผมฮะ USB ได้เรียบร้อยแล้วนะครับดังดีไหมขอฟังหน่อย ได้ยินนะครับชัดนะ นะครับนี่สวิตช์แอร์ด้านหลังนะครับใช้ได้เลยแล้วดูครับไฟส่อง ครบนะครับชัดเจนนะครับผม ตอนนี้มีฝนลงเม็ดมานิดนึงนะครับผมก็ทำให้ดูแบบชัดๆไปเลยนะครับผมบอกให้เลยว่าคันนี้ ช่วงล่างผมให้ไปเลย 90% ดีกว่าช่วงล่างดีมากขับดีมาก แผงข้างลายไม้เหมือนเดิมครบนะครับผม แล้วก็กาดนะครับ ชัดเจนนะครับ แหลกหลังคานะครับพร้อมเลยนะครับคันนี้นะครับ
ลบมัน
อยู่ที่นะครับราคานะครับโหย พูดซะเพลินเลยลืมบอกราคาพิเศษสุดและสุดพิเศษคันนี้ปี 2007 3.0 i-TEC เรียบร้อยแล้วนะครับราคาอยู่ที่ 189,000 บาทนะครับใครที่หาอยู่ จะพูดว่าไงดีอะ รีบนะผมเอางี้ดีกว่ารีบเลยดีกว่าเครื่องนิ่มมากแล้วก็ช่วงล่างดีมากแอร์เย็นฉ่ำภายในสะอาดนะครับแล้วรถได้มือเดียวมาเลยนะครับทะเบียนสวยด้วยครับ90 50นะครับแล้วดูไฟหน้าครับผม เป็นโปรเจคเตอร์ให้เรียบร้อยแล้วครับขอไฟตัดหมอกหน่อยได้ไหมครับ เห็นไหมครับไฟเป็นโปรเจคเตอร์เลยครับหลอดกลมๆนะครับ ผมเช็คให้เลยครับระบบทั้งหมดไฟติดครับติดครับผม โอเคครับ สวยเลยนะครับ อีกทีนะครับกับ Isuzu Adventure Elegant 2 คันนี้นะครับ สุดท้ายแล้วท้ายสุดแล้วนะครับจะบอกว่าสะสมได้ก็สะสมนะครับหาไว้ใช้งานก็โคตรดีนะครับเกียร์ธรรมดานะครับขับได้ทั้ง2และขับ4ยิ่งดีเลยครับส่วนมากคนถามผมว่ามีเกียร์ธรรมดาครับมีไหมนี่เลยครับคุณหาอยู่คุณรีบเลยนะใครที่เห็นคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามเลยครับเดี๋ยวผมจะมีลงให้เรื่อยๆแต่ตัวเนี้ย ไม่ค่อยได้มีให้ลงเลยนะครับ เสียงเครื่องนิ่มมากช่วงล่างดีมากผมฟันธงได้เลยนะครับโทรนะครับ 095 740 1229 ID Line นะครับ UTBP อีกทีนะครับเห็นไหมครับชัดเจนนะครับช้างยักษ์90 50นะครับรถมือเดียวจากป้ายแดงมาเลยนะครับซึ่งน้อยมากสภาพดีแบบนี้นะครับหายากที่สุดเลย เห็นไหมครับผมให้ชมอีกทีอ่ะผมพาเดินดูรอบๆอีกทีแล้วกันผมจะจบคลิปแล้วนะครับ ให้ดูความหล่อของมันนะครับผมฮะ รถมือเดียวแบบนี้เลยนะครับ สีทูโทนแบบนี้เลยครับแม็กเดิมครับมาพร้อมยางมิชลินนะครับ แล้วดูนะครับซุ้มลงซุ้มล้อสวยๆด้านในนะครับผม สติ๊กเกอร์มาแบบนี้เลยนะครับชัดเจนนะครับเป็นตัวนูนนะ เป็นตัวนูนนะครับผมชุดบันไดข้างครบนะครับผม ไฟเลี้ยวที่กระจกใช้ได้นะครับ มือเปิดโครเมียมแบบนี้นะครับ แหลกหลังคาครบแบบนี้นะครับ แล้วดูนะครับที่ผมบอกไปนะครับ เห็นไหมครับ ซุ้มล้อแม่งยังมาจากป้ายแดงอย่างเงี้ยดูดิ ชัดเจนไม่มีการรื้ออ่ะเอาดิ สดขนาดไหนอ่ะนะครับผมสีผมตีไป 90% นะครับ เดี๋ยวเคลือบเงาให้อีกทีนะครับ แหลกหลังคาครบนะครับ พร้อมไฟท้ายนะครับ ตัวใหม่ ผมเรียกว่าไฟท้าย Ray-Ban แล้วกันผมชอบ ผมว่ามันสวยเดียดูดิเห็นไหมเหมือนแว่นตา Ray-Ban เลย แล้วเสียงเครื่องอ่ะนิ่มมาก ช่วงล่างดีมากนะครับผมอันนี้ให้ดูนี่มีเซ็นเซอร์ด้วยนะ ดูนี่ครับมีเซ็นเซอร์ด้วยโหแล้วดูท่อดิยังใสอ่ะเอางี้ดีกว่า ใครที่เล่นรถนะ เขาจะรู้กันเลยนะว่ารถอ่ะสภาพดีไม่ดีอ่ะคันนี้ผมพูดได้เต็มปากเลยโอ้เครื่องดีช่วงล่างโคตรดีเลยครับ นุ่มมากนั่งมาเมื่อกี้ ไม่ได้อวยมันนะ แต่ผมนั่งมาหลายคันแต่คันนี้มันนุ่มกว่า ผมไม่แน่ใจเพราะว่ามันเป็นโฉมสุดท้ายแล้วหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ อีกทีครับกับ Isuzu Adventure นะครับ ต้องบอกแบบนี้แล้วว่าหน้าข้าวหลามตัดตัวสุดท้ายตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 189,000 บาทเท่านั้นนะครับ รถมือเดียวนะครับ จากป้ายแดงมาเลยนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนมือนะครับ เล่มเดิมนะครับ เอกสารชุดมอบชุดโอนครบนะครับ สนใจโทร 0957401229 ID Line UTBP เอกสารครบ ขับโคตรดีช่วงล่างดีมากเลยครับ ฟันธงเลยครับ ขอปิดคลิปรถสวยๆ คันนี้ไว้เพียงเท่านี้อีกทีนะครับ อย่าลืมนะ ใครที่หาอยู่รีบเลย เกียร์ธรรมดานะครับ ขับ 2 ก็ดี ขับ 4 ยิ่งมันนะครับ สวัสดีครับ